ลังจะเดินออกจากความทุกข์นี้ไอ้กำลังจะเดินออกจากความสุขนี้เพื่อก้าวเข้าสู่ความทุกข์ความน่าเบื่อหน่ายความอิจฉาละอาใจของวันจันทร์กำลังจะเกิดขึ้นจะเริ่มต้นกลับไปทำงานต่อไปความสุขเริ่มอะไรจางคลายลงเริ่มไม่มีความสุขแล้ว แสดงว่าไอ้สุขตัวนั้นมันเป็นสุขหลอกลวงเป็นสุขจอมปลอมสุขที่เดินสู่ความทุกข์ สุดท้าย หนี้บัตรเครดิตมา เวลาเกิดปัญหา ไม่มีเงินเก็บมีภาระปัญหาหนี้สินที่ต้องจ่าย เงินไม่พอเราก็เริ่มบอกว่ากูไม่น่าไปเที่ยวเลยว่ะถ้าไม่ไปเที่ยวครั้งนี้เงินจะมีมากกว่านี้ ถ้าไม่ไปเที่ยวตรงนี้เงินจะเหลือจ่ายตรงนี้ได้มันจะเริ่มปรุงแต่งละไม่น่าไม่น่ารู้งี้รู้งี้มันจะไปกันหมดเลยทีนี้สังขารขันธ์เริ่มทำงาน มันเริ่มทำงานอาจารย์จะอธิบายทุกข์ให้เราฟังแบบง่ายๆกระชับกระชับในขันธ์ห้าแบบรวบยอดทีเดียว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ5ตัว เราดูนะว่าขันธ์ห้ามันก่อกองทุกข์พระพุทธเจ้าบอกว่าอุปทานขันธ์ห้าหรือปัญจุปาทานขันธ์ขันธ์ห้านี้คือกองทุกข์อุปทานในการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าไอ้เนี่ยคือกองทุกข์ของชีวิตเรา รูปมันเป็นทุกข์ยังไง รูปคือเวทนารูปคืออะไรมหาภูตะทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มันเป็นทุกข์กับชีวิตเรายังไงอะ รูปมันเดินสู่ความเสื่อมได้ไหมธาตุดินเดินสู่ความเสื่อมได้ไหม ได้เฒ่าชะแลแก่ชราใช่ไหมหัวเข่ากระดูกกระเดี่ยวก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บสารพัดก็เกิดจากที่เรามีรูป มีธาตุดิน ธาตุน้ำ น้ำในร่างกายเราไม่สมดุลน้ำในข้อเข่ามากเกินไปเป็นเกาต์เป็นอะไรหัวเข่าบวมน้ำบวม มันพยายามจะดันออกมาตลอดเวลาเกิดทุกข์ไหมทุกข์ของเน่าของเสียในร่างกายเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ขับถ่ายไม่เป็นเวลาของเสียตกค้างในร่างกายนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์กินน้ำน้อยเกินไปเป็นทุกข์ไหมน้ำในร่างกายน้อยเกินไปเป็นทุกข์ไหมมันทุกข์หมดเลยป่ะแม้กระทั่งน้ำที่คิดเราว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่กินน้ำเกินไปกินน้ำน้อยเกินไปกินเค็มมากเป็นไตกินน้ำน้อยเกินไปไม่กินพอดิบพอดีกินมากเกินไปก็มีปัญหาต่อสุขภาพร่างกายกินน้ำที่ไม่มีประโยชน์น้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำทั้งหมดเลยน้ำที่เป็นพิษต่อร่างกายก็นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่ใจแก่กาย สุดท้ายเราทุกข์อีกแล้วไหมทุกข์อีกแล้ว ธาตุไฟอุณหภูมิในร่างกายที่ เราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิเหล่านั้นได้ในร่างกาย เผาผลาญมากเกินไปเผาผลาญน้อยเกินไปมากพอดีป่วยไหม ป่วยอีกแล้วเดี๋ยวตัวก็ร้อนเกินไปเดี๋ยวตัวก็เย็นเกินไปอุณหภูมิมีผลต่อร่างกายอย่างยิ่ง ธาตุลม ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเราไม่สัมพันธ์กันไม่สมดุลกันหายใจติดขัดป่วยไหมป่วยปางตายนะบางคนถึงขั้นต้องให้ออกซิเจนนะคนเป็นหอบหายใจแรงเกินไปแต่ออกซิเจนเข้าร่างกายไม่เพียงพอทุกข์ไหมทุกข์แสดงว่าทุกข์มันเกิดขึ้นจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมคือตัวรูปมันเป็นตัวที่ทำให้ทุกข์ทางกายเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่เป็นการทุกข์ทางกายโทษอีรูปไว้ก่อนเลยเพราะอีรูปนี่ทำให้เราทุกข์ทางกายกายเราทุกข์ได้กับพระรูปนี่แหละถ้าไม่มีรูป ความป่วยไข้มีได้ไหม ไม่ได้ไม่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมตัวกันเป็นก้อนธาตุก้อนกายย่อมทุกข์ร้อนใจไม่ได้ เพราะมันจะไม่มีอะไรทางกายเสื่อมเลยถ้าร่างกายไม่เสื่อมโรคภัยไข้เจ็บเป็นไม่ได้ มันจะเจ็บป่วยได้ไข้ไม่ได้ที่มันเจ็บป่วยได้ไข้ได้เพราะมันมีรูปมันมีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันจึงทุกข์ร้อนเจ็บป่วยได้ไข้จากธาตุทั้งสี่นี้ได้ เราลองพิจารณาดีๆว่าถ้าไม่มีมันเราก็ไม่ทุกข์ไม่มีมันเราก็ไม่แก่ไม่มีมันเราก็ไม่เจ็บไม่มีมันเราก็ไม่ตายไม่มีมันเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนเสียเงินไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ ไม่มีมันเราก็ไม่ต้องมานั่งสวยไม่สวยงามไม่งามไม่มีคนบูลลี่ไม่ต้องมีสามีภรรยาพอใจหรือไม่พอใจว่าวันนี้มันสวยเราก็มันก็พอใจเราวันหน้าเราแก่มันก็เกลียดชังเราไปหาเมียน้อยเราจะไม่ต้องมาทุกข์ร้อนเพราะเรื่องนี้เพราะอะไรเราไม่มีรูป เวทนา ความรู้สึก ทีนี้มีรูปอย่างเดียวแต่ไม่มีความรู้สึกเข้าไปรับรู้มันมันก็ทุกข์ร้อนไม่ได้อีกเหมือนกัน เวทนาคืออะไรความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์นี้เรียกเวทนา เวทนาเนี่ยเป็นลักษณะของอารมณ์ที่เกิดขึ้น ขณะนี้พวกเรามีอารมณ์ไหม มีอารมณ์อะไร ไม่เหมือนกันเลย บางคนก็สุขบางคนก็เริ่มทุกข์แล้วพวกกูเริ่มหิวข้าวใกล้เวลาเที่ยงเท่าไหร่ก็ยิ่งหิวมากขึ้นเท่านั้นบางคนเริ่มทุกข์บางคนยังสุขอยู่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าฟังแล้วมันได้ประโยชน์จังเลย บางคนก็เฉยๆไม่ยินดียินร้ายอะไรอยู่กับสภาวะของความสงบอยู่ในปัจจุบันเพราะใคร่ครวญทุกอย่างได้จนมีอารมณ์ของอุเบกขาเป็นที่ตั้ง แต่ละคนแต่ละคนอารมณ์จะไม่เหมือนกันเลยในสามอารมณ์ของเวทนา เวทนาเกิดขึ้นได้เพราะมีผัสสะเป็นเหตุ ผัสสะเป็นเหตุของเวทนาผัสสะเป็นเหตุของกรรม ดังนั้นผัสสะเกิดขึ้นได้ทางไหน ขันธ์ไหน รูปไม่มีรูปผัสสะเกิดได้ไหม ไม่ได้ผัสสะเกิดทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายนั่นน่ะผัสสะมันกระทบ อายตนะทั้งหลายเป็นตัวกระทบผัสสะจึงเกิดกรรมได้ไงแล้ววิ่งเข้าหาอะไร ใจคือมโน มันกระทบได้หมดเลยจากอายตนะทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผัสสะมันจะเกิดขึ้นได้อาจารย์จับขาไม้รู้ว่าเย็นเนี่ยถ้าไม่จับจะรู้ไหม ไม่รู้หรอกมันจะรู้ได้ไงอาจารย์จับแก้วน้ำว่าร้อนรู้ว่าได้เพราะอะไร แก้วร้อนมากเลยถ้าไม่จับรู้ไหม ไม่มีทางรู้แต่เรารู้ทางไหน หูผัสสะกระทบหูว่าอะไรร้อนเวลาเปิดต้องระวังไหม ต้องระวังเพราะอะไรผัสสะมันกระทบเรียบร้อยแล้วว่าไอ้นี่เป็นของร้อนวางไว้เฉยๆไม่มีอะไรรู้เลยไม่มีอะไรบอกเลยผัสสะเกิดยัง แต่ผัสสะทางไหนเห็นได้ ตามันมองเห็นแต่รู้ไหมว่าร้อน ไม่รู้แต่เปิดฝามาถ้ามีควันรู้ไหม อีนี่มีควันไหมเนี่ย อ๋อไม่มีไว้แต่ตอนนี้มันไม่ร้อนแล้วแต่ถ้าเปิดมามีควันเห็นได้รับรู้ได้ว่าร้อนไหม รับรู้ได้ว่าร้อนได้แต่ทีนี้ถ้าเราไม่เห็นอะไรเลยขาดสติเปิดขึ้นมากินเข้าไป อร่อยจริง น้ำผึ้งมะนาวเขาให้มา สบายคอขึ้นเยอะเลยอะ ถ้าเราสัมผัสทางลิ้นรับรู้ได้ไหมว่าร้อน รับรู้ได้แสดงว่าผัสสะมันจะผัสสะทางไหนก็ได้แค่วัตถุตัวเดียว ผัสสะทุกตัวกระทบได้หมดเลยแต่อยู่ที่ว่าตัวไหนจะผัสสะก่อน ตัวไหนผัสสะก่อนไอ้ตัวนั้นรู้ก่อน ตัวไหนรู้ก่อนไอ้ตัวนั้นแหละนำมาซึ่งเวทนาเลยทันที ตาเห็นปุ๊บเวทนาเกิดเลยมือสัมผัสปุ๊บเวทนาเกิดเลยจมูกได้กลิ่นปุ๊บเวทนาเกิดเลยลิ้นลิ้มรสปุ๊บเวทนาเกิดเลย มันเกิดได้ตลอดเวลาทุกอายตนะในการผัสสะเพราะผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ในขณะที่ผัสสะจับกรรมเกิดแล้ว การกระทำมันเกิดไงมันเป็นการกระทำเกิดขึ้นได้แล้วนั่นแหละเวทนามันเกิดขึ้นจากลักษณะของอาการผัสสะ ผัสสะจะเกิดขึ้นได้ต้องมีรูปไหม ต้องมีรูปไม่มีรูปผัสสะเกิดได้ไหมไม่ได้อีกก็มันไม่มีสลายตนะให้จับต้องในเมื่อมันไม่มีมันจะจับอะไรได้มันก็จับต้องไม่ได้ผัสสะไม่ได้สัมผัสไม่ได้ทุกเกิดไม่ได้เห็นป่ะต้นเหตุมันอะไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายทุกเกิดไม่ได้มันจึงไม่ต้องเกิดไง ถ้าดับเหตุของการเกิดของสิ่งเหล่านี้ได้ทุกจึงเกิดไม่ได้ไงมันจะไปเอาที่ไหนมาทุกข์อะ แต่ทุกวันนี้ที่เราทุกข์กันได้เพราะมันมีการเกิดพระพุทธเจ้าจึงสอนยิงตรงประเด็นไปที่จุดเดียวเลยคือไม่เกิด วันแรกที่พระองค์ทรงตรัสรู้พระองค์ทรงดับเหตุของตัวแรกเลยคือเหตุเกิด ดับเลยคืออะไรการเกิดภพตัดเลยภพชาติไม่เกิดในพระองค์อีกแล้วแต่การตายของพระองค์หรือการเกิดของพระองค์มันจบยัง การเกิดจบแล้วแต่การตายยังไม่จบถูกต้องไหมเพราะยังมีขันอยู่ในปัจจุบันแต่ภพชาติดับหมดยังดับตัดขาดจนหมดแล้วนี่เรียกว่าดับการเกิดที่ต้นเหตุคือการเกิดภพซึ่งนำไปเกิดชาติเขาเรียกว่าตัดสายปฏิจจสมุปบาท ตัดความอยากขาดสะบั้นออกจากกันในวันไม่มีเกิดขึ้นได้อีกเลยนี่เขาเรียกว่าการตัดการเกิด การตัดการเกิดไม่ใช่ไปตัดเพื่อไม่ให้ตัวเองเกิดในอนาคตมันต้องตัดที่ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะคืออะไรไม่ให้อยากได้อยากมีในสิ่งใด เนี่ยคือความหมายของคำว่ารูปกับเวทนา ที่เวทนาอารมณ์มันจะตัดเราจะตัดอารมณ์แล้วถ้าผัสสะมันกระทบล่ะมันกระทบไปแล้วจะตัดเวทนาอารมณ์ให้มันเหลือแต่อุเบกขาตัวเดียวทำยังไงอ่ะ เหมือนที่อาจารย์สาธยายทำที่พวกเราสาธยายกันเมื่อเช้าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่าสัมผัสสักแต่ว่ารู้สึกสักแต่ว่าอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปยึดว่าเป็นของเราเขาให้พานอาจารย์มาไม่ต้องไปยินดียินร้ายสักแต่ว่าแต่ใครอย่ามาเอาของกูไปนะ แต่สักแต่ว่ารับรู้ไว้แต่ก็ต้องละแต่ถามว่าอาจารย์ห่วงไหม ห่วงอย่างมันก็ต้องห่วงเพราะอะไรเขาให้เรามาแล้วไงมันถึงความยึดมั่นถือมั่นแล้ว แต่ถามว่าถ้าถึงว่าเวลามีคนขโมยไปอาจารย์ต้องมาทุกข์ร้อนกับมันไหม ไม่ถ้าอาจารย์ทุกข์ร้อนกับมันนั่นแหละเรียกว่าทุกข์จู่โจมเรียบร้อยแล้ว ไม่ยอมรับในความเป็นจริงเนี่ยภพเกิดชาติเกิดเรียบแล้วถ้าตายไปนะอาจารย์อาจจะไปเป็นเห็บหมัดไลเหลือบล้นอะไรลิ้นอยู่เนี่ยเกาะอยู่ตามอีพรมอีตามกามยีนี่แหละเพราะอะไรมันไปเกาะไปยึดอยู่กับสิ่งนี้ไงมันก็ไปสร้างภพอยู่กับสิ่งนี้ ความทุกข์ร้อนใจความกังวลใจย่อมถึงความจู่โจมเข้ากับเราความอิจฉาละอาใจความควับแค้นใจเริ่มเกิดขึ้นทีนี้โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายก็เกิดขึ้นแล้วทีเนี้ย แค่อาการเดียวนี้ครบหมดเลยนะความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น โสกะคือความโศก ปริเทวะคือความล่ำไรลำพันธ์ ทุกขะคือความทุกข์ทางกายโทมนัสคือความทุกข์ทางใจความเศร้าอ่ะ อุปายาสะคือความคับแค้นใจ ไออาการเหล่านี้เกิดขึ้นครบถ้วนในกระบวนการครั้งเดียวที่เรามีเวทนาเกิดขึ้นอ่ะอารมณ์เราที่มันกระทบนะถ้ามันกระทบไปในทางความทุกข์โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะมาพร้อมกันหมดเลยครั้งเดียว เราเชื่อไหมว่าในชีวิตเราในหนึ่งขณะจิตเนี่ย สามารถทำให้ราคะโทสะโมหะมันติดอยู่ครั้งเดียวติด ค่อยๆทำความรู้สึกตัวรวบพร้อม อยู่กับปัจจุบัน ค่อยๆขยับขยายตัวเอง ค่อยๆมีสติ ในการกลับมาอยู่ในอิริยาบถปกติ อย่าลืมมีสติอยู่ต่อไปนะ รู้ลมไว้ชั่วขณะหนึ่งอย่าให้หลุด ในช่วงระยะรอยต่อที่เรากำลังขยับร่างกายตามดูอิริยาบถตัวเองทันไหมลองดูสิ เวลาออกปุ๊บแขนขาขยับมันเริ่มทันอิริยาบถที่ขยับหรือเปล่า พอบอกให้ออกปุ๊บมันก็ลืมลม นี่จะลืมลมมันก็ต้องไปจับอยู่กับอิริยาบถ เริ่มบีบนวดขารู้ตัวไหมว่าบีบนวดขาอยู่ เอาสติไปจับตรงนั้น มันขยับเคลื่อนไหวปุ๊บจับเลยอย่าให้หลุด ทำให้มันเกิดความเคยชิน ทำให้มันนอนเนื่องในสันดาน ทำให้มันเป็นอุปนิสัย ทำให้มันเป็นปกติธรรมชาติ ในปัจจุบันขณะ ให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตลอดเวลา ถ้าเรานั่งนิ่งๆก็รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกไป ถ้าเราขยับร่างกายเคลื่อนไหวก็ให้รู้กับอิริยาบถที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนั้น ค่อยๆออกค่อยๆคลายตัวออก ไอ้ที่เราทำเมื่อกี้นี้มันเรียกว่าสมถะ เราแค่ ทำความเพียร เพื่อฝึกรู้ตุกเขาเรียกรู้สึกตัว รู้สึกตัวทั่วพร้อม ทีนี้ไอ้ตัวยากเนี่ย มันคือตัวปัญญา สมถะมันคือความสงบ สงบระงับอยู่กับปัจจุบันขณะ การที่เราดูลมหายใจเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่ การดูกาย คือดูลมเข้าออก เพื่อให้เราสงบอยู่จุดใดจุดหนึ่ง เกาะเสาเขื่อนเสาหลักไว้ ก็คือเกาะลมไว้ไม่ให้หลุด ให้มันรู้อยู่กับปัจจุบันขณะตรงนั้นนะไม่ให้หลุดไปไหน โฟกัสรู้ชัดรู้ตัวทั่วพร้อมไม่ให้หลุด ถ้าเราโฟกัสตรงนี้ได้จนถึงที่สุด มันอิ่มอยู่ในอารมณ์มันจะค่อยๆดับกามฉันทะพยาบาทตินมิทะอุทธัจจกุกุจจาวิจิกิจฉามันจะค่อยๆดับ มันจะเริ่มดับความพอใจในทุกๆสิ่ง มันจะเริ่มดับความพยาบาทมาดร้ายคับแค้นใจกับคนอื่น มันจะเริ่มดับความง่วงเหงาหาวนอน มันจะเริ่มดับความปรุงแต่งความฟุ้งซ่านมันจะเริ่มดับความลังเลสงสัยที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็ใครจะพัก เข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอาจจะพูดเรื่องวิปัสสนาต่อ แล้วเดี๋ยวจะได้ เข้าใจมากขึ้น ขยับใครจะไปเข้าห้องน้ำไปเข้า ฝั่งมือที่อาจารย์กำลังชี้อยู่นี้เป็นห้องน้ำผู้ชาย ด้านประตูออกไปปุ๊บผู้ชายปั๊บ ห้องนี้ผู้ชายเข้าอย่างเดียวผู้หญิงอย่าไปยุ่ง ห้องอื่นที่เหลือผู้หญิงเข้าได้ทั้งหมดผู้ชายอย่าไปยุ่ง แม้จะเป็นป้ายห้องน้ำผู้ชายถ้านอกเหนือจากห้องนี้ผู้หญิงเข้าได้เลย ฝั่งนี้ฝั่งโน้นทุกฝั่งผู้หญิงเข้าให้หมดเพราะผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชาย ผู้ชายขอห้องเดียวพอห้องนี้เพราะว่าผู้ชายก็เหลือเฟือแล้วห้องเดียว เชิญเข้าห้องน้ำ เอาสัก10 นาทีพอไหมไม่รู้เนาะ เอาสัก11 โมง 11 โมง 11 โมง 5 นาทีก็ได้เอา 11 โมง 5 นาทีเจอกัน ระหว่างนี้พักเข้าห้องน้ำใครไม่ได้ปวดฉี่อะไรก็ไม่ต้องไปนั่งอยู่นี่แหละ ใครจะไปเข้าห้องน้ำเข้าไม่ใช่ลงไปกินข้าวนะ อย่าไปกินนะไม่ให้กินนะ ไปกินน้ำก่อนไปฉี่น้ำก่อนเอ้ยไปฉี่ก่อน <laughs> ฮะ ก็เป็นอะไร
ที่แห้งๆฉีดมือ
อ๋อแอลกอฮอล์โอ้ขอบคุณมากเลย มันเผลอฉีดหน้าเนี่ย
มีอีกค่ะอาจารย์
เขาจะเอาของมาให้อาจารย์เลยได้ไหมระหว่าง หรือว่ายัง
อย่าพึ่งดีกว่าแต่ว่าถ้ามาแล้วไม่เป็นไรมาแล้วก็มาเลยแต่คนอื่นอย่าเพิ่งให้เข้ามาไม่งั้นเดี๋ยวมันมากันหมด จะไม่เป็นไรมาได้เลย
ให้เจ้าของมาให้
เดี๋ยวมันวุ่นวาย
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อะไรเนี่ย
เป็น กะหรี่น้ำของ
อ๋อ ขอบคุณมากเลย
อยากให้อาจารย์ ก็จะ มาก
โปรตีนของแอมเวย์
มีรสช็อกโกแลตออก
ขอบคุณมากๆเลยนะอนุโมทนาด้วยจ้าครับ
อาจารย์เขาจะเอายาอมมาให้อาจารย์มาเที่ยวเลย
ขอบคุณมากๆจ้าอนุโมทนา
เห็นว่าอาจารย์เจ็บคอ
อาชีพเพียง
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยจ้าอนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
อยากไปดูกุฏิอย่าง ไปดูกุฏิที่นาคำน้อยหรือยัง
กุฏิเขาจะแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกให้ จนกว่าเราจะไปอยู่เป็นผ้าขาวก่อน
อ๋อ
พอเวลาไปอยู่เป็นผ้าขาวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหากุฏิให้อยู่
ครับ
แต่เราจะอยู่ข้างนอกก่อน7 วันอยู่ที่ศาลารับรอง แต่ก็อยู่ในป่านั่นแหละแล้วก็พอเวลาวันที่เขาเลือกกุฏิให้เขาก็จะให้เราเข้าป่าเพราะว่าเขาจะให้เราฝึกตัวเองก่อนว่าเราปรับสภาพตัวเองได้ไหมเพราะถ้าปรับสภาพตัวเองไม่ได้มันจะป่วย
ครับ แล้วบวชที่ต้องมีฤกษ์ไหมฮะอาจารย์
ไม่มี
เอาสะดวกก่อนเลย
มันจะรวมกันเลยเขาจะบวชหมู่พร้อมกัน
อ๋อบวชหมู่
เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเขาจะเซฟทุกอย่างเลย
โอ้ดีนะครับ
ดีมากก็อย่างพวงมาลัยถวายอุปัชฌาย์อย่างเงี้ยก็ไม่ให้มี เขาจะเอาจานใบหนึ่ง
ไม่มีด้วย
ธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ดอกเดียวใส่ลงไปในจานแล้วก็ถวายอุปัชฌาย์
รวม
รวมใช่ถวายแต่ว่าเวลาเราเข้าหาอุปัชฌาย์แต่ละองค์อ่ะมันจะต้องมีพานขอขมากรรมต่อละคนหนึ่งจาน หนึ่งจานซึ่งมันก็ไม่กี่บาทนะธูปเทียนก็ของวัดจัดให้ดอกไม้ก็เก็บเอาข้างทางอะไรเงี้ยก็ใช้ได้แล้วก็ดอกดาวเรืองดอกเดียวมันรู้สึกดอกดาวเรืองดุด
ง่ายๆเลยนะ
ง่ายๆเลย
แล้วต้องขานนาคไหมครับ
ไม่ ใช่ต้องขานหน้าเป็นคำขอบวช
อ๋อแบบวัดป่าเลยนะ
เป็นวัดป่าก็คือคำขออุปสมบทท่องไม่ได้ก็ไม่ให้บวช ก็ในระหว่าง30วันที่เป็นพระขาวต้องท่องให้ได้ถ้าท่องไม่ได้ยืดมีคนเคยอยู่นานสุด6 เดือน
6 เดือน
6 เดือนเป็นพระขาวไม่ได้บวช
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ ไม่ได้ให้บวชบวชไม่ได้
ครับเชิญเลยครับ
มีอะไรไหม
อาจารย์คะอย่าเพิ่งติดจะให้เซ็นให้ว่ามาทำเอกสาร
อ๋อ
เข้ามหาลัย
มาให้เซ็นจะกลับเลยเหรอ
ก็ อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
มาเซ็นก่อนก็ได้มา
นะคะถ้ามาหนึ่งคนเดี๋ยวจะไม่
ไม่เป็นไรเอาอันนี้มาเซ็นก่อน
ถ้ามาหนึ่งคน
มา
ไม่ได้อาจารย์เรียกค่ะ
เซ็นเอกสารอะไรเนาะ
เป็นกยศของมหาลัย พอดี
พระจอมเกล้าพระนครเหนือให้อาจารย์เซ็นอะไร
ตรงเนี้ยค่ะมันมีชื่อกิจกรรมแล้วก็ตามนี้เลยค่ะ1 ชั่วโมงค่ะ ท้ายชั่วโมง
อ๋อ เหมือนแบบกิจกรรมทำความดีอะไรอย่างนี้นะให้อาจารย์เซ็นอะไร
ก็ตามตรงนี้เลยค่ะชื่อโครงการสถานที่แล้วก็เป็น
แล้วชื่อโครงการอะไรเราต้องเป็นคนเขียนเองหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
แล้วให้อาจารย์เซ็นชื่อเหรอ
ตรงนี้
กยศหมายถึงกู้ทุนเรียนเพื่อการศึกษา วันนี้เขาจะให้กู้ต้องมี
เจ็ดแปดถ้าคือปีแรกเขาก็กู้อยู่แล้วถ้าปีแล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวเขาไปไล่กิจกรรมเอา นี่กี่กิจกรรมวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้ขอทุนมันยากขนาดนี้เลยเนี่ย ขอบคุณมากๆนะอนุโมทนาด้วยสาธุ เดี๋ยวถ่ายรูปตอนว่าง เดี๋ยวใครที่จะถ่ายรูปกับอาจารย์รอตอนเที่ยงเนาะ ใครจะเข้ามาทำอะไรรอตอนเที่ยงทั้งหมด ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเพราะว่าถ้ามาคนหนึ่งเดี๋ยวมันจะมากันหมด รอตอนเที่ยงทีเดียวเนาะเดี๋ยวรอให้เสร็จอะไรก่อนแล้วค่อยเข้ากันมากัน แล้วก็ อาจารย์จะให้ถ่ายรูปตอนเที่ยง พอเวลาเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็สามารถถ่ายรูปได้เลยเที่ยงตรง แล้วก็อาจารย์จะอยู่ให้ถ่ายรูปแต่ว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงอาจารย์ขอลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็เราต่อคิวรอได้เลยแล้วก็อาจารย์เดินกลับเข้ามาก็ เริ่มถ่ายรูปใครจะไปกินข้าวก่อนก็ไปได้เลยใครจะถ่ายรูปก่อนก็ถ่ายก่อนรีบถ่ายแล้วก็รีบลงไปกินข้าวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลยเวลาเที่ยง เสร็จแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาต่อคิวแถวถ่ายรูปว่าจะถ่ายเนี่ยเที่ยง จนถึงประมาณเที่ยง45หรือเที่ยง50ก็จะยืนถ่ายอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนกว่าจะหมดแล้วก็จะตัดแถวเพื่อเที่ยงเที่ยบ่ายโมงเราจะได้เริ่มต่อ จนถึง4 โมงเย็น แล้ว4 โมงเย็นอาจารย์จะให้หลังจากเสร็จทีแล้วก็จะให้ถ่ายรูปต่อ แล้วก็สรุปเขามีแจกของหรือเปล่าเนาะ มีแจกไหมนะคุณเจมอยู่ไหม สรุปมีแจกไหมคุณน้อง เห็นคุณเจมว่ามีแจกอะไรหรือเปล่าไม่รู้เขาเช็คเขียนว่าเช็คอยู่ไม่รู้ว่ามีไหมสรุป ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองตามคุณเจมหน่อยก็ได้ ไม่แน่ถ้าไม่มีจะได้นี่จะได้รู้ จะได้แยกย้ายเลยก็เดี๋ยวตอนเลิกเสร็จแล้วปุ๊บก็ เราก็จะมีอ้าวอาจารย์ลืมอาหารลืมขนมว่างตอนเย็นป่าวะเนี่ย ตอนหลังต้องให้คนอื่นสั่งเพราะอาจารย์สั่งเองลืมเลย ไม่ต้องแดก <laughs> แค่เที่ยงก็อิ่มจะอ้วกแล้วมั้งกูว่า แต่เดี๋ยวน่าจะมีของเหลือแหละเหลือก็เก็บกลับได้เลยเดี๋ยวให้เขาเตรียมไว้เป็นชุดๆแล้วก็ขนกลับ แล้วก็ตอน4 โมงเย็นเลิกเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะให้ถ่ายรูปตอนเลิก เราก็ต่อคิวรอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็แยกคนที่ถ่ายแล้วอาจารย์ขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาไม่ต้องกลับมาถ่ายแล้วนะ ไม่งั้นมันไม่จบ คืออาจารย์เห็นบางคนนะเช้ากลางวันเย็น มันมา3 รอบมันมาถ่ายหาแล้วหนา โอ้ยมันจะถ่ายอะไรยาวนานเกินการขนาดนั้น เอารอบเดียวพอมันจะได้แบบประหยัดเวลา ไม่งั้นเย็นสุดท้ายแล้วอาจารย์จะได้กลับช้าอีกพรุ่งนี้ก็มีงานเช้าอีก เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บของกันอีกไงหลังจากเสร็จพวกเราเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องเก็บของแล้วประชุมทีมแอดมินอีก เสร็จแล้วก็แยกย้ายเดี๋ยวจะต้องขนดอกไม้กลับบ้านมันเยอะแยะไปหมด